โอ้แดดเลย
รถนำขบวนด้วยนะครับรถนำขบวนจะผ่านนะครับรถนำขบวนจะเลื่อนผ่านนะครับ
ครับขณะนี้เป็น ขบวนนำร่างของ พลทหาร ที่สละชีพ ซึ่งเป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ซึ่งก็มี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านราชัน สุนหัวนะครับ ได้เดินทาง มา ร่วม ใน พิธี รับร่างของ พลทหาร ลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ กับพลทหารวสันต์ ขานหัวโทนนะครับสังกัดร13 พัน3ค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งได้พลีชีพ เมื่อวันที่17ธันวาคมนะครับ ที่สำแต จังหวัด ศรีสะเกษครับ พวกเรา ชาวไทยนะครับแล้วก็ชาวจังหวัดอุดรธานี ขอร่วม สดุดี ใน อัน ทรงเกียรติของวีรบุรุษนะครับ ของเราด้วยนะครับ
สังขาราสุปตวิตังวิโนปจิตวานิโรสันติเตสังอุปสโมจุโกสัพเพสตามรันติจามาริงสุจามาริสเลตาเทวังมาริสามินัตถิเมตสังสโย
ซึ่งขบวนล่างนะครับก็จะนำ ทหารกล้า กลับไปยังมาตุภูมินะครับที่ ตำบลเขือน้ำ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ
ลำดับต่อไปจะได้จัดขบวนนะครับ ให้รถขบวนเคลื่อนเข้ามาครับ เรียกขบวนเข้ามา
โดยขบวนนะครับจะนำร่างไปยังวัดทุ่งสว่าง ตำบล เขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของทหารกล้า ซึ่งเป็นภูมิลำเนาของพลทหารกล้านะครับพลทหารวสันต์ขานหัวโทน ซึ่งพลทหาร วสันต์เนี่ยก็ถือว่า เป็นทหารกล้านะครับเป็นการพลีชีพรายที่ 21 ครับในการรักษาพื้นแผ่นดินไทยของเรานะครับอีกทั้งเป็นลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานีด้วย ก็จะมีประชาชนนะครับ แล้วก็หัวหน้าส่วนราชการครอบครัวนะครับเดินทางมารับร่าง ก่อนที่จะนำร่าง กลับไปทำพิธี พระราชทานเพลิงศพครับในวันที่ 22 ธันวาคม ที่จะถึงนี้นะครับ ก็ถือ เป็นการเชิดชูเกียรติ แสดงความสดุดีนะครับ ของ ชาวไทยนะครับรวมถึงชาวอุดร เพราะพลทหารรายนี้ เป็นลูกหลานชาวอุดรนะครับ สังกัดร13,003นะครับค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์นะครับ ขณะนี้ขบวน ร่างของ พลทหารวสันต์นะครับได้เริ่มตั้งขบวนนะครับก่อนนำกลับไปยังมาตุภูมิไปทำพิธี รดน้ำศพในช่วงของเย็นวันนี้นะครับที่วัดทุ่งสว่างตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับ ตอนนี้ขบวนก็เริ่มตั้งขบวนนะครับ โดยในภายในขบวนก็ จะมีครอบครัวรวมถึง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีท่านราชันสุนหัว ก็จะเดินทางไปร่วม พิธีในการ รดน้ำศพในช่วงเย็นวันนี้ด้วยนะครับ
กองทหารเกียรติยศ แสดงความรบทหารกล้า ตรงหน้า
ตอนนี้ขบวน ออก ขบวนนำร่างของ พลทหารเรวัต ไปยังมาตุภูมินะครับจากมณฑลทหารบกที่ 24 โดยจะมีพี่น้องประชาชนนะครับ ร่วม โบกธงชาติไทยนะครับ ในการแสดงสัญลักษณ์ในการเชิดชูเกียรติ ให้ทหารกล้า ของเรานะครับลูกหลานชาวจังหวัดอุดรธานี พลทหารเรวัต ขานหัวโทนนะครับ ตอนนี้ขบวนได้ไป นำร่างกลับไปยังมาตุภูมินะครับที่ตำบลเขือน้ำอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ก่อนจะมีพิธีรดน้ำศพ ในช่วง ของเย็นวันนี้นะครับ ขอขอบคุณ Facebook Live ข่าวอุดรธานีข่าวโฮมที่ติดตามรับชมและร่วมติดตามในการ รับร่าง ทหารกล้าของเรานะครับ สำหรับความคืบหน้า ร่างที่นำกลับมาตุภูมิของทหารกล้านะครับ เราจะมานำเสนอให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณนะครับที่มาร่วม รับร่างทหารกล้าพลทหารเรวัตขานหัวโทนนะครับ สังกัดร13,003หากมีรายละเอียดมี ความคืบหน้านะครับ เราจะมานำเสนอให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม